กว่า แปดสิบ ปี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ได้ยึดหลักและแนวทาง เพื่อเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง การพัฒนาในด้านต่างๆ ถูกขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เป็นที่พึ่งให้กับท้องถิ่นและประเทศชาติ เพื่อมุ่งสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ในช่วงแห่งเวลาการทำงานจนถึงหลักชัยของการเกษียณอายุราชการ เมื่อการเวลามาถึงยังตราตรึงอยู่เสมอ ด้วยรักจากใจสายใยจันทรา
สวัสดีครับ ผมประเสริฐฉิมท้วมคนเดิมครับท่าน ในความรู้สึก ภูมิใจ ประทับใจและรู้สึกสำนึกในความเป็นคนราชภัฏตลอดเวลาที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ผมได้รับโอกาสในการทำงานมามากกว่า ยี่สิบ ปี ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ในการทำงานมากมาย และที่สำคัญคือได้ร่วมงานกับเพื่อนพี่น้องด้วยความรักรู้ใจกันในการทำงาน สิ่งที่อยากจะฝากให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ร่วมมือร่วมใจกันทำงานด้วยความรักทำงานให้มีความสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์จันทร์พรนวลแพ่งนะคะ เนื่องในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ รู้สึกอย่างไรกับการที่จะเกษียณอายุราชการ ก็รู้สึกใจหายนะคะ จริงๆไม่อยากจะออกไปไม่ไม่อยากจะไปไหน แต่เนื่องด้วยระยะเวลาเราหมดหน้าที่ เพราะนั้นเราก็ต้องไปตามทาง ความประทับใจยังคงมีอยู่ไม่รู้ลืมค่ะ อยากจะฝากกับน้องๆ อาจารย์เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่จันทร์เกษม จันทร์เกษมเป็นสถานที่ที่สร้างคน เป็นสถานที่ที่ช่วยให้เด็กๆเกิดความรู้ เกิดทักษะ เกิดวิชาชีพ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากให้กับอาจารย์พี่ๆน้องๆทุกคนได้ช่วยกันปลูกฝังให้นักศึกษาได้มีความรู้ความสามารถที่จะประกอบอาชีพในอนาคตและเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ กับผมธนพัฒน์จินตกุล เป็นอาจารย์แพทย์จีนนะครับ สอนในทางด้านแพทย์จีน แล้วก็เป็นแพทย์จีนที่วิทยาลัยการแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมของเรานี่แหละครับ ก็เข้ามาศึกษาในตอนที่อายุมากแล้วนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่ามีที่เพียงไม่กี่แห่งที่ให้โอกาสอย่างนี้กับเรานะฮะประทับใจมากครับ ประทับใจมาก ความรู้ต่างๆที่ได้เรียนรู้ได้ศึกษาที่นี่เนี่ยทุกวันนี้เป็นประโยชน์กับผมอย่างมาก อะไรที่อยากจะฝากให้กับเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ที่นี่ต่อไปก็คือว่า สถาบันแห่งนี้นะฮะ อยู่ได้เพราะพวกเราทุกคนครับร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำภารกิจทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด นะฮะสถาบันของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปความใฝ่ฝันในอนาคตของของของผมก็คืออยากเห็นที่นี่เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ทางด้านการแพทย์แผนจีนไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับอยากเห็นว่าเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทางด้านแพทย์แผนจีนในอาเซียนนี้ด้วย
สวัสดีครับผมชยันพิเชียรสุนทรครับ เข้ามาอยู่ในรั้วจันทร์เกษมนี่ก็ห้าปีพอดีนะครับก็เดือนหน้าก็จะครบห้าปีพอดีก็เป็นน้องใหม่ที่สุดเกษียณด้วยวัยที่แก่ที่สุดนะครับก็สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดเมื่อมาอยู่ในในรั้วของจันทร์เกษมนี่ก็คือประทับใจในผู้บริหารตั้งแต่ระดับของสภามหาลัยท่านอาจารย์ดรบุญปลูกชัยเกต ซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์แล้วก็มองเห็นว่ามหาลัยจะพัฒนาไปทางทิศทางไหนนะครับกรรมการสภามหาลัยทุกท่าน โดยเฉพาะท่านอธิการบดีท่านรองศาสตราจารย์ดรสุมาลีนะครับผมคิดว่าท่านเป็นอธิการบดีที่มีวิสัยทัศน์นะครับท่านเป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็เข้าใจว่าบทบาทของอาจารย์ที่มีความสามารถหลากหลายแตกต่างกันเนี่ยสามารถทำงานให้กับมหาลัยได้อย่างไรนะครับผมคิดว่าท่านวางตัวคนให้ทำงานในจุดต่างๆได้อย่างเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันผมคิดว่าท่านตีโจทย์แตกของ ปัญหาการศึกษาของชาติในปัจจุบันเนี่ยท่านสามารถเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็สามารถตีโจทย์ตรงนี้แตกแล้วก็พัฒนามหาลัยไปในทิศทางที่ดีนั่นนี่คือสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คือผู้บริหารของมหาลัยก็ประทับใจกับน้องๆคนรุ่นใหม่มากเพราะว่าน้องๆคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับหลายท่านที่คณะวิทยาศาสตร์ที่ผมได้มีความสัมพันธ์ด้วยไม่จะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาชีววิทยาภาควิชาเคมี นะครับก็เป็นน้องรุ่นใหม่ที่ active นะครับสิ่งที่จะฝากไว้สำหรับน้องรุ่นใหม่ผมคิดว่าอนาคต ของ วิทยาศาสตร์ทางด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ทางกายภาพธรรมชาติแล้วก็วิทยาศาสตร์ทางสุขภาพเนี่ยที่วิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกก็จะอยู่ในมือของคนรุ่นใหม่นะครับน้องๆทุกคนก็จะเป็นกำลังสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมตัวผมเองก็จะถอยออกมาอยู่ห่างๆนิดนึงแล้วก็จะเฝ้ามองพวกเราแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับแล้วก็คิดว่าก็ตัวเองยังสามารถช่วยทำอะไรได้ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมก็จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับตลอด สามสิบห้า ปี แปด เดือนที่ผมรับราชการนะครับผมมาปฏิบัติราชการที่จันทร์เกษมตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมให้โอกาสผมทำงานตั้งแต่ระดับปฏิบัติการจนกระทั่ง มีส่วนมีเกียรติได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยให้เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยครับ เมื่อเราเป็นราชการเราทำงานราชการสิ่งสำคัญที่สุดที่พวกเราคงต้องคำนึงก็คือ การมองประเทศชาติการมองสังคมชุมชนท้องถิ่น ซึ่งจำนวนมากครับต้องการพวกเรา นะครับความเสียสละความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อความต้องการของสังคมรวมทั้งการพัฒนาบุคลากรก็คือบัณฑิตให้ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมเป็นเรื่องที่ ผมฝากครับทุกท่านเป็นกำลังสำคัญของราชภัฏจันทร์เกษมและเป็นกำลังของ สังคมท้องถิ่นของพวกเราครับ
สวัสดีค่ะ พี่ปนัดดาสกุลขอเจริญนะคะ พี่ทำงานอยู่ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ อยู่จันทร์เกษมมานาน จะเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตอยู่ที่จันทร์เกษม มีความสุข มีความประทับใจที่ได้ทำงานที่จันทร์เกษมค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากกับน้องๆรุ่นหลังๆนะคะ ก็คือขอให้คิดว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในจันทร์เกษมสถานะไหนก็ตาม เราต้องทำงานในส่วนนั้นให้ดีที่สุดค่ะ งานคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชมพูนุชตันพาณิชย์หรือว่าพี่หนานะคะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงความประทับใจที่ได้ทำงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ยี่สิบหก ปีที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน และเกือบ สี่ ปีที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือ ผู้บริหารให้โอกาส ในความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน และมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนร่วมงานทุกระดับ ขอขอบคุณในมิตรภาพดีๆที่มีให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคณาจารย์และบุคลากรที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ และสวัสดีชาวจันทร์เกษมทุกท่าน มหาวิทยาลัยขอขอบคุณท่านผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ ที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ ตั้งใจอุทิศเวลาเพื่อประโยชน์ของมหาวิทยาลัย จนมาถึงเส้นชัยของการรับราชการในวันนี้ ปีนี้มหาวิทยาลัยของเรามีอายุ แปดสิบ ปี แปดสิบ ปีที่ผ่านมาความสำเร็จของเราเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร รุ่นแล้วรุ่นเล่า ขอให้ทุกท่านได้มีความภาคภูมิใจ ว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้มหาวิทยาลัยของเราก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ ภารกิจที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของชาวจันทร์เกษมที่จะสืบทอดต่อไป ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณในการทุ่มเทแรงกายแรงใจให้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ขอบคุณในความห่วงใยซึ่งกันและกัน
ฉันรู้สึก
ขอบคุณที่ยืนเคียงข้างกัน
โชคดีที่ได้เกิดมา
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะ